มาที่ละครแผนลวงบ่วงมารยา อี พี สิบ คืนนี้นีนี่น่าเสียอีกแล้วค่ะเมื่อมีเรื่องไม่คาดฝันเกิดขึ้นเมื่อนีนี่โดนแกล้งดึงผ้าถุงโอ้ว้าวผ้าถุงหลุดจ้างานนี้พระเอกอย่างนักกันก็วิ่งมาช่วยปิดเป็นอีกหนึ่งฉากฮาๆที่นางเอกอยากสร้างความประทับใจแต่ไงเป็นแบบนี้ล่ะคะ
เห็นอะไรบ้างอ่ะ
แวบเดียวนะ แวบเดียวจริงๆ
ส่วนฉากเล่นเกมวิบากก็เป็นอีกหนึ่งฉากน่ารักในคืนนี้เมื่อพิ้งค์พลอยปภาวดีและธันวาสุริยจักรจะต้องเล่นเกมแข่งวิบากในหมู่บ้านรวมด้วยช่วยกันดีดีเล่นกันไปมองตากันไปฟินน่ารักดีนะคะ
สนุกมากเลยนะ ตอนถ่ายก็สนุกคือมันวิบากจริงตอนถ่ายอ่ะก็คือเหนื่อยเลย เพราะว่ามันต้องมีขึ้นแบบหนูจำได้เลยมันเป็นยางอย่างเงี้ยขึ้นอย่างงี้แล้วก็ลงแล้วก็วิ่งเอาจริงอ่ะของจริงเหนื่อยมากเลยนะสนุกไงเป็นเป็นตัวแม่หมู่บ้านใช่เอ็นดูพี่ธันวาเขาเหมือนกันแต่เขาก็ช่วยหนูสุดมีอันนึงที่แบบว่าเขาต้องช่วยหนูดันอ่ะคือแบบว่ามันเป็นสิ่งที่แบบว่าเออเราต้องแบบเราต้องทำแบบเออแบบไม่ได้ไงแต่ผู้ชายก็มาช่วยเราเนี่ยเป็นโมเมนต์
ชมแผนลวงบ่วงมารยากันต่อคืนนี้ค่ะ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ